สวัสดีครับเพื่อนๆและผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ กับช่อง YouTube X สระบุรี บารมีหลวงพ่อเดิมนะครับ วัตถุประสงค์ในการทำวิดีโอนี้นะครับ ก็ต้องการที่จะเผยแพร่วัตถุมงคลนะครับ ของครูบาอาจารย์สายจังหวัดนครสวรรค์นะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ และครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับ แน่นอนครับวันนี้ถ้าพูดถึงวัตถุมงคลนะครับ เครื่องรางของขลังนะครับ ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทย คงหนีไม่พ้นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ และนะครับมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะมี กันหลายยุคนะครับ หลายยุคหลายสมัย และก็ หลายช่างนะครับ หลายลายด้วยกันนะครับ มีดในของหลวงพ่อเดิมนะครับ ในยุคต้นๆนะครับ ยุคแรกของหลวงพ่อเดิม จะไม่ค่อยมี นะครับรูปแบบที่ตายตัวนะครับ ไม่ค่อยมีรูปแบบที่ตายตัว เพราะว่า ช่างส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่างชาวบ้านนะครับ ที่ หากันมาเองนะครับ ให้ตีมีดแล้วก็เอามาให้หลวงพ่อเดิมท่านปลุกเสกนะครับ พอเข้าในช่วงของยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับ ยุคนี้ก็เริ่มมีรูปแบบที่ <coughs> เขาเรียกว่าตายตัว เริ่มมีช่างที่ทางวัดนะครับหนองโพจัดหามาแล้วก็ ทำเป็นรูปแบบของวัดที่ ตายตัวนะครับ เป็นรูปแบบของวัดที่ตายตัวนะครับ ในยุคนั้นก็จะได้รับความนิยมมากนะครับ ก็จะเป็นช่างของ ช่างสอนนะครับ ช่างฉิม ช่างแม้น ช่างไข่นะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบที่ เราพบเห็นพบเจอกันมากนะครับ มากในปัจจุบันนี้นะครับ และก็นะครับ หลายท่านบอกว่า พูดถึงถ้ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ หลายท่านก็จะมองเป็น ส่วนใหญ่ก็จะมองไปในเรื่องของเป็นไงครับด้ามงาฝักงานะครับ ด้ามงาฝักงานะครับ จะได้รับความนิยมมากนะครับ และคนส่วนใหญ่ก็จะมองข้ามไปถึงนะครับ ว่ายังมีมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่นะครับได้รับความนิยมไม่แพ้กันนะครับ ก็คือเป็น ด้ามไม้ฝักไม้นะครับด้ามไม้ฝักไม้ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ไม่สูงมาก และก็ เราสามารถ นะครับ จับต้องได้มีบูชาไว้นะครับ กับบ้านกับเรือนนะครับ พกติดตัวได้นะครับ ราคาไม่สูงมากนะครับ และแน่นอนครับวันนี้ผมก็จะมีมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ซึ่งเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เอามาแบ่งปันนะครับและให้เพื่อนๆนะครับ และผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้รับชมนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เล่มนี้ <coughs> เล่มนี้นะครับ ตอนนี้เราก่อนที่จะไปชมความสวยงามของ ลายตอกข้างในนะครับ เรามาดูความสมบูรณ์ นะครับของมีด ทั้งด้ามและก็ฝักนะครับ ภายนอกก่อน เรามาดูว่านะครับ คือเราต้องพิจารณาดูว่า คือทุกอย่างมันต้องเป็นเนื้อเดียวกันก็คือต้อง ต้องเป็นธรรมชาติเดียวกันนะครับถูกไหมครับคือไม่ใช่ว่าด้ามยังธรรมชาติมาแต่ฝัก ไม่ดูใหม่อะไรเงี้ยไม่ใช่ครับคือทุกอย่างถ้าเรามองแล้วมันกลืนเป็นเนื้อเดียวกันทั้งฝักและด้ามอย่างเงี้ยถือว่าเป็นมีดที่ สมบูรณ์นะครับเป็นมีดที่สมบูรณ์ นะครับโอเคเล่มนี้ถือว่า สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์มาก และผ่านการใช้งานมาแล้วด้วยนะครับ เป็นด้ามนะครับด้ามและฝักเป็นไม้พยุงนะครับเป็นไม้พยุงถือว่าเป็นไม้มงคลที่หลวงพ่อเดิมท่านได้เอามา ทำนะครับประกอบ มีดหมอหลวงพ่อเดิมของท่านขึ้นมานะครับ เดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อนนะครับ คือสภาพ เก่านะครับไม้พยุงเก่ามากๆเลยนะครับคือ บอกเลยว่าเก่าแบบถึงยุคครับ เดี๋ยวผมให้ซูม เห็นไหมครับคือเก่ามากๆแล้วก็ช่วยกันตรงนี้ก็จะเป็น เงินแท้นะครับเงินแท้ เดี๋ยวผมจะซูมเห็นไหมครับ เนี่ยคือถือว่าเก่าแบบ คือธรรมชาติแบบ มาเต็มมากนะครับธรรมชาติ แบบจัดเต็มมากๆเลยนะครับ แบบนี้คือเรียกว่าแบบแท้ธรรมชาติแท้ธรรมชาติ <laughs> ผมจะใช้คำว่าแท้ธรรมชาติดีกว่านะครับ คือเห็นไหมครับทุกอย่างสมบูรณ์มากเห็นไหมครับ นี่คือทุกอย่างเดิมๆเดิมๆหมดเลยครับฝัก โอเค เห็นไหมครับยังมีรอยแตก ด้ามนี้นะครับถือว่าผ่านการใช้งานมานะครับ เห็นไหมครับ โอเค ทีนี้เรามาดูด้านในครับ นะครับด้านในตรงถ้วยตรงกันนะครับแห้งมากๆเห็นไหมครับ เดี๋ยว นะครับแห้งสนิทเลยเห็นไหมครับ แล้วก็สำหรับมีดด้ามนี้นะครับก็ได้มีการตอกนะครับคาถานวคุณ9นะครับซึ่งหลวงพ่อเดิมใช้คาถานี้ ในการ ตอกนะครับลงในวัตถุมงคลของท่านนะครับ สำหรับคาถานี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับชาตรีคงกระพันนะครับแล้วก็เมตตามหานิยม และล้างอาถรรพ์นะครับล้างอาถรรพ์คุณไสยมนต์ดำต่างๆนะครับ ทีนี้ถือว่านะครับตอกได้สวยงามมากๆนะครับเห็นไหมครับโอเคนะครับ ธรรมชาติ มาเต็มอีกเล่มหนึ่งนะครับที่ผมได้มาเล่มนี้ผมก็ได้มาจากแถว วัดหนองศรีนวลเหมือนกันครับน้องท่านหนึ่ง เอามาให้ผมบูชานะครับ เป็นลายตอกของช่างฉิมนะครับ น้องสิงห์ช่างฉิม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับตรงกันเห็นไหมครับแห้งสนิท แห้งแบบคือแห้งมากๆครับแห้งสนิทมากเลยนะครับ นะครับ สันหนานะครับสันก็หนานะครับ นะครับ คือเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมที่สมบูรณ์อีกเล่มหนึ่งครับที่ผมได้มานะครับ วันนี้ก็เลย มีโอกาสนะครับได้มาทำวิดีโอนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับผู้ชมทุกท่านได้รับชมความสวยงามนะครับรับชมบารมีของท่านนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ มีดเล่มนี้เป็นขนาดพกพานะครับ สวยงามมากๆนะครับถือว่า ร่องเลือดอะไรก็คือชัดเจนลายตอกทุกอย่างชัดเจนนะครับคมชัดลึกแท้ธรรมชาติครับแท้ธรรมชาติเล่มนี้ โอเคครับทุกอย่างคง สภาพเดิมๆหมดเลยครับ นะครับ โอเคครับวันนี้ก็มีมาให้ ทุกท่านเพื่อนๆได้รับชมกันแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมที่จะออกไปหาหลวงพ่อเดิมนะครับหรือครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆมาแบ่งปันมาให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วก็ศึกษาแล้วก็แบ่งปันเรียนรู้นะครับไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้ช่วงท้ายของการทำวิดีโอนี้พระศรีรัตนตรัยนะครับและบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับจงคุ้มครองปกปักรักษาให้ท่านและครอบครัวของท่านนะครับจงมีสุขภาพที่ร่างกายที่แข็งแรงเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับและร่ำรวยร่ำรวยวันนี้สวัสดีครับ